รายงานเรื่องการเปรียบเทียบแนวคิดสันติภาพระหว่างตะวันตกกับพระพุทธศาสนา จัดทำโดยพระแสวง กตปุญโญ เสนอ ดร. อุมารินทร์ เลิศสหพันธ์ รายงานนี้เป็นส่วนหนึ่งของการศึกษารายวิชาพระพุทธศาสนากับสันติภาพ รายงานเรื่องการเปรียบเทียบแนวคิดสันติภาพระหว่างตะวันตกกับพระพุทธศาสนา สันติภาพถือเป็นคุณค่าสากลที่มนุษยชาติทุกยุคทุกสมัยใฝ่หา ความหมายของคำว่าสันติภาพอาจแตกต่างกันไปตามภูมิหลังทางวัฒนธรรม ความเชื่อ และปรัชญาของแต่ละสังคม โลกตะวันตกมีพัฒนาการทางความคิดด้านสันติภาพที่สัมพันธ์กับปรัชญาการเมือง แนวคิดสิทธิมนุษยชน และกฎหมายระหว่างประเทศ ในขณะที่พระพุทธศาสนามีรากฐานของสันติภาพอยู่ในหลักธรรมทางจิตใจ เช่น อหิงสา เมตตา กรุณา และการดับทุกข์ แนวคิดทั้งสองฝ่ายจึงต่างสะท้อนการแสวงหาความสงบสุขของมนุษย์ แต่เน้นมิติและวิธีการที่ไม่เหมือนกัน แนวคิดสันติภาพในทางตะวันตก กรีกโบราณ เพลโต มองว่าสังคมที่สงบสุขเกิดจากความยุติธรรม และการแบ่งหน้าที่ตามธรรมชาติ อริสโตเติลเสนอว่ามนุษย์เป็นสัตว์การเมือง หรือซูออนโปลิติกอน ที่ต้องอยู่ร่วมกันภายใต้กฎหมายและศีลธรรม คริสตศาสนา นักบุญออกัสติน พัฒนาแนวคิดสงครามที่ชอบธรรม หรือ Just War Theory เพื่ออธิบายว่าการใช้กำลังอาจจำเป็น เพื่อรักษาสันติภาพและความยุติธรรม โทมัส อไควนัส ได้ต่อยอดแนวคิดนี้ให้เข้มแข็งขึ้น ยุคสมัยใหม่ อิมมานูเอล แคนต์ เสนอแนวคิด Perpetual Peace หรือสันติภาพถาวร ผ่านการสร้างรัฐธรรมนูญประชาธิปไตย การรวมตัวของรัฐในลักษณะสหพันธรัฐ และการยึดหลักสิทธิมนุษยชน ยุคปัจจุบัน คือช่วงเวลาที่สิทธิมนุษยชนกลายเป็นค่านิยมสากลที่ทุกชาติ ศาสนา และวัฒนธรรมพยายามตีความและปรับใช้ แม้จะมีข้อจำกัดและความท้าทาย แต่ก็เป็นก้าวสำคัญของมนุษยชาติในการสร้างสังคมที่เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์อย่างเท่าเทียม สันติภาพแนวคิดในพระพุทธศาสนา สันติภาพในฐานะการดับทุกข์ อริยสัจสี่ และมรรคแปด เป็นแนวทางหลักที่มุ่งสู่การดับทุกข์หรือนิโรธ ซึ่งเป็นสันติภาพภายใน หลักอหิงสา การไม่เบียดเบียน หรืออวิหิงสา ทั้งกาย วาจา และใจ ถือเป็นแก่นแท้ของสันติภาพ หลักอหิงสา หรืออหิมสา เป็นหลักธรรมสำคัญที่พบในพระพุทธศาสนา ศาสนาเชน และศาสนาฮินดู แต่ในทางพระพุทธศาสนานั้น มีการตีความและประยุกต์ใช้ในมิติที่ลึกซึ้งขึ้น โดยมีความหมายว่าการไม่เบียดเบียนทั้งทางกาย วาจา และใจ ซึ่งไม่เพียงแต่หมายถึงการไม่ทำร้ายผู้อื่น แต่ยังรวมถึงการไม่ทำร้ายตนเอง และการสร้างเงื่อนไขให้เกิดความสงบเย็นในสังคมด้วย แนวทางประยุกต์ใช้ในปัจจุบัน ระดับบุคคล การเจริญสติภาวนา การฝึกสมาธิเพื่อควบคุมอารมณ์และลดความรุนแรงในใจ สันติภาพในระดับบุคคล สันติภาพในระดับบุคคลคือจิตใจที่สงบ สุข และมีสติปัญญา เป็นรากฐานให้เกิดความสัมพันธ์ที่เกื้อกูล และสันติภาพในระดับกว้างขึ้น ระดับครอบครัวและชุมชน ใช้หลักพรหมวิหารสี่และอริยสัจสี่ในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในภายในครอบครัวและชุมชน สันติภาพในระดับครอบครัว สันติภาพในครอบครัวหมายถึงความสงบสุข ความรัก และความเกื้อกูลระหว่างสมาชิกในครอบครัว ซึ่งเป็นหน่วยสังคมพื้นฐานที่สำคัญที่สุด ระดับสังคมและการเมือง นำแนวคิดประชาธิปไตยแบบตะวันตกที่เคารพสิทธิมนุษยชน มาประสานกับเมตตากรุณาในพระพุทธศาสนา เพื่อสร้างสันติประชาธิปไตย สันติภาพในระดับสังคม ระดับนานาชาติ ใช้หลักอหิงสาและการเจรจาหรือไดอะล็อก ในการแก้ปัญหาความขัดแย้งระหว่างประเทศ เช่น กระบวนการสันติภาพของมหาตมะคานธี ที่ได้แรงบันดาลใจจากพระพุทธศาสนาและเชน สรุป การศึกษาเปรียบเทียบแนวคิดสันติภาพระหว่างตะวันตกกับพระพุทธศาสนา เผยให้เห็นว่าแม้ทั้งสองแนวคิดมีความแตกต่างในมิติและวิธีการ แต่ต่างก็มีจุดหมายเดียวกันคือ การสร้างสังคมที่สงบสุขและปราศจากความรุนแรง โลกตะวันตกเน้นระบบกฎหมาย สถาบัน และสิทธิมนุษยชน เพื่อสร้างสันติภาพภายนอก ส่วนพระพุทธศาสนาเน้นการฝึกจิตใจและการดับทุกข์เป็นรากฐานของสันติภาพภายใน การบูรณาการทั้งสองแนวคิดจะทำให้มนุษย์สามารถสร้างสันติภาพที่ยั่งยืนทั้งในระดับปัจเจกและระดับสังคมโลก อาตมาภาพ พระแสวง กตปุญโญ ขอจบการรายงานไว้เพียงเท่านี้